และคลิปนี้นะครับเราจะได้เห็นว่า skill ตีหมู่ของโยมะนะครับมันรุนแรงขนาดไหน และการจัดทีมจะจัดยังไงให้โยมะมันตีแรงๆ แบบที่ปิดเกมได้ในภายใน turn หนึ่งเลยนะครับทุกคน ถ้าฝั่งตรงข้ามนะครับไม่มีตัวที่เหนียวจริง ๆนะครับ แต่ว่าถึงโยมะมันจะตีแรงขนาดไหนนะครับ ก็ต้องระวังเมียนะครับ เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเหล่าเซนทุกท่านนะครับ ผู้ติดตามทุกคนรวมถึงคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saint Saga ซึ่งเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับเกม Saint Seiya Awakening และตอนนี้เรามี playlist Saint Seiya Lost Canvas ต่อจากมังงะนะครับผม ใครไม่อยากพลาดเนื้อหาสนุกๆกับเหล่าเซนสุดเท่ก็กดติดตามไว้รอได้เลยนะครับ และคลิปนี้นะครับผมก็จะมาจัดทีมไปลุย พี วี พี นะครับ โดยตัวหลักที่เราจะเอาไปเล่นในวันนี้นะครับ ก็ต้องเป็นตัวที่เรารีวิวกันไปในคลิปล่าสุดนะครับผมตัวนี้เนาะเมฟิสโตเฟเลสโยมานะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไปเล่นได้เป็นตัวหลักของทีมได้เลยนะครับ เรียกว่าเป็นจุดศูนย์กลางของทีมเลยก็ว่าได้นะครับผม ซึ่ง combo ที่เราจะเอามาใช้กับโยมะวันนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็น combo เกือบทั้งทีมเลยเนาะแต่ละตัว support กันนะครับ สนับสนุนกันนะครับผมทำให้โยมะตีแรงขึ้น ปิดเกมได้เร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวทีมจะเป็นยังไงเราก็มาดูกันเลยนะครับ เอาละครับทุกคนและนี่ก็คือทีมที่ผมเอามาฝากทุกคนนะครับ ทีมนี้เนี่ยมันจะ support ให้โยมะโจมตีได้เร็วแล้วก็แรงขึ้นนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวอธิบายตัวแรกเลยเนาะตัวแรกนะครับเดฟเทลอนนะครับตัวนี้ อย่างที่บอกไปในคลิปรีวิวคลิปที่แล้วนะครับ ว่าเขา support โยมะด้วยกันสลับความเร็วมาให้โยมะเปิดก่อนนะครับผมอ่ะต่อไปโยมะนะครับก็มี skill ตีหมู่นะครับทุกคนอ่ะตีหมู่เนาะ skill ที่สองนะครับร่างชุดเกราะเซอร์พีทนะครับผมเป็นสเปกเตอร์นะครับอ่าทีนี้ โดโกนะครับเอามา เพิ่มพลังงานนะครับผมเปิดเกมได้เร็วขึ้นเนาะส่วนเพอร์ซิโอเน่แล้วก็อ่ะทอรัสฮัตการ์ดนะครับตัวนี้เอามารับ damage แทนเพื่อนนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับเลือด สอง ตัวนี้เยอะมากนะครับทุกคนโดยเฉพาะเพอร์ซิโอเน่นะครับ เลือดระดับ เอส เอส แสนสองเลยนะครับทุกคนแล้วก็อ่ะทอรัสฮัตการ์ดเนาะหนึ่งแสนนะครับระดับ S อ่ะถามว่าทำไมต้องเอาตัวเลือดเยอะๆมาเนาะเพราะว่า skill ตีหมู่ skill ที่ สอง ของโยมะนะครับย้อนโลกเนี่ยที่มันจะตีแรงๆนะครับ นอกจาก damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ของโยมะเนาะเขาจะดูดเลือดของเพื่อนมาเป็นพลังโจมตีด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีเพื่อนในทีมที่เลือดเยอะนะครับ สักตัว สอง ตัวหรือว่าอาจจะเยอะกว่านั้นนะครับ โยมะมันจะดูดมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าตัวในทีมเราเลือดเยอะเนาะค่าเลือดที่ดูดมามันก็จะเยอะนะครับทำให้ damage ของโยมะนะครับเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับทุกคน ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ เรียกว่าเป็นตัวฟรีก็ได้นะครับ อ่าเพราะว่าผมจะสลับกับ God Cross ชูล่านะครับตัวนี้เนาะ อันนี้ถ้าตาไหนที่เจอทีมที่แบบมีตัว control เยอะๆเนาะเราก็ต้องเอาอัสปูลอสไปสู้นะครับ ไปแก้เกมนิดนึงนะครับผม แต่ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามนะครับเขามี แคปิคอนชูล่าก็อดคอร์นะครับ เราก็จะเอาชูล่าก็อดคอร์ลงไปด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม เพราะว่าเขาจะดูดความเร็วเดฟเทลอสเรานะครับ ส่วนใหญ่ทีมที่เอา ก็อดชูล่ามาก็จะเอาเดฟเทลอสมาด้วยนะครับ ถ้าเดฟเทลอสเรา ช้ากว่าชาวบ้านนะครับ เราจะโดนเขาเปิดก่อนนะครับทุกคน โดยเฉพาะถ้าเป็นทีม control นะครับ เราอาจจะเสียเปรียบได้นะครับ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวผมขอเอา เจ้าอัตปูลอสไว้ก่อนนะครับ ส่วนคนที่อาจจะคิดว่า ทีมที่ผมเอามาฝากนะครับ มีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้นเลย จะไปหาตัวโหดมาเล่นได้ไงนะครับ หรือว่า เออเอาเอาตัวโหดมาเยอะขนาดนี้ก็ ชนะได้สิ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเกมนี้นะครับมันก็ผ่านมาหลายปีแล้วเนาะ ถ้าจะให้เอาตัว ยุคก่อนๆมาเล่นเนี่ย โอ้มันก็ตามชาวบ้านชาวช่องไม่ค่อยทันแล้วนะครับ โดยเฉพาะโหมดชิงผู้นำด้วยเนาะ มันก็ต้องเอาตัวที่ยังพอเล่นได้นะครับผม โอเค เรามาดูคอสโมกันต่อนิดนึงนะครับผม คอสโมนะครับผม เราจะเน้นไปที่ speed เลยนะครับ อย่างเดฟเทลอสโดโกแล้วก็อัตปูลอสเนี่ยใส่ speed นะครับผมไอริสนะครับเพิ่มความเร็ว สิบ จุดนะครับผม แล้วก็ โยมานะครับตัวหลักเนี่ยขอใส่เป็น Universe ไม่ก็อันนี้ก็ได้นะครับผม นี่ วันแคนเซนนะครับที่โจมตีศัตรูที่เลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ว่าอันนี้เราจะให้เดฟเทลอสสลับความเร็ว ให้มันมาเปิดก่อนอยู่ มันก็จะเร็วกว่าชาวบ้านนะครับ มันก็จะตีแรงอยู่เนาะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เจาะโคเราะไปอีกนะครับผม ทีนี้ส่วน สองตัวนะครับที่เลือดเยอะๆเนาะ เราจะ ไม่ใช้เลือดที่เป็น stat พื้นฐานของเขานะครับ เราจะอัพเลือดให้เขาเยอะอีกนะครับทุกคน โยมะดูดเลือดมันจะได้เอาไปเพิ่มพลังโจมตีมากยิ่งขึ้นอีกนะครับ ตัวนี้นะครับ จะใส่สกาแลบทั้งคู่เลยนะครับผมสำหรับเพอร์ซิโอเน่แล้วก็ทอรัสฮัตกะนะครับผมอ่ะเพราะว่าเพอร์ซิโอเน่เนี่ย เลือดแสนสองเนาะถ้าใส่คอสโมนี้ไปอ่ะมันก็จะเพิ่มเป็นแสนสี่มันก็แสนหกนะครับอ่ะถ้าจะไม่ผิดเนาะทอรัสก็จะเพิ่มไปอีกดังนั้นเนี่ยมันก็จะไปเสริมการโจมตีของ skill ที่สองร่างเกราะของเจ้าโยมานะครับโอเค เดี๋ยวทีมนี้จะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคนทีมนี้ก็คือทีมที่เราต้องเจอกันในคลิปนี้นะครับ ฝั่งนู้นเขามีก็อตชูล่านะครับผมเราก็เลยโดนดูดความเร็วไปนะครับสำหรับเดฟเทลอสทำให้อาร์เจมิสฝั่งนู้นเขาเร็วกว่าเรานะครับ โอ้แต่เขาไม่ได้เปิดใช้ skill เลยนะครับ แต่ว่าโอ้คอสโมของเขาลดความเร็วเรานะครับผม โอ้เริ่มจะเสียเปรียบนิดๆนะครับ เพราะว่า เดฟเทลอสได้เปิด skill ก่อนนะครับทุกคนแหม มีเล่ห์เหลี่ยมนะครับ ทีมนี้ ใส่คอสโมลดความเร็วใส่เราด้วยนะฮะ โอ้โห เจเปิลนะครับ จะใช้ skill ปั่นป่วนใส่เราไหมนะครับเนี่ย ต้องมาลุ้นนะครับ โยมะเรารอนะครับ รอเปิดเลย ทีมนี้นะครับผม ถ้าโยมะได้เปิด skill นะครับ ผมบอกเลยว่า ฝั่งนู้นน่าจะหายไปสัก สองตัวนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับผมอ่ะ จริงๆไม่สลับความเร็วให้โยมะก็ได้นะครับ มันก็ อืม ฝั่งนู้นก็เปิดไปแล้วอ่ะ แต่เปิดสักหน่อยก็ได้นะครับผม สลับมานิดนึงเนาะ แล้วก็อ่ะ ปึ๊บสะสม stack ไป จากนั้นนะครับ โจมตีใส่เจ้าไอ้นี่ก็ได้นะครับผม ชูล่านะฮะ จากนั้นนะครับคน เฮ้ย หืม เฮ้ ใช้ skill มหัศจรรย์นะครับ สวมชุดคอร์สแล้วก็ใช้ skill ย้อนโลกนะครับทุกคน มันจะ lag นิดนึงนะครับ มันจะค้าง skill นี้เนาะ เดี๋ยวจัดการซะ ย้อนโลกเออ เปิดเกมเร็วนะครับ โยมะไม่เล่นด้วยนานทุกคน อืโอ้ combo กับเดฟเทลอสไปอีกนะครับ อ่ะโจมตีซ้ำไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เป็นครับทุกคน แค่แบบ ตาเดียวนะครับ turn เดียว เก็บไปสี่นะครับ โคตรจะโหดนะครับทุกคน เออ ตอนนี้ดาวเราไม่เหลือเนาะ เราใช้ skill ร่างมนุษย์ก่อนก็ได้นะครับ ใช้ skill นี้ไปก่อนก็ได้เนาะ ยังไม่ต้องฮิวให้เพื่อนก็ได้นะครับผม เราจะบันทึกเลือดของตัวเองนะครับ เพื่อที่จะป้องกัน damage จากก็อดคอสชูร่านะครับทุกคนอ่ะ เพอร์ซิลเน่โจมตีไปนะครับ แล้วก็ เอโดโกเอาเลือดไหลดีกว่าโจมตีนะครับผม เพราะว่า น่าจะไม่จบง่ายๆนะครับแพนโดล่าน่าจะชุบชีวิตเพื่อน มาสู้กับเราอีกยกหนึ่งเนาะ เราก็โจมตีไปก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม เดี๋ยวรู้เผื่อฝั่งนู้นเขามีพลิกเกมมาชนะเรานะครับ มาดูว่าเขาจะชุบตัวไหนนะครับ ดูทรงอาจจะชุบ โยมะมั้งครับ เอ๊ะฝั่งนู้นเขามีโยมะไหม โอ้โห ชุบมิโลนะครับ ตีแรงด้วยนะครับตัวนี้ฮึบโอ้โห จิ้มทีเดียวนะครับ เดฟเทลอสเราอืมโอเค เรียกหุ่นมาตีนะครับผม โอเคครับฮัตการ์ดโจมตีเพิ่มโล่ให้เพื่อนหน่อย โอเคครับทุกคนเราจะสังเกตนะครับว่า เพอร์ซิลเน่ตอนนี้นะครับ ดูดเลือดมานะครับผม หลอดเลือดก็เป็นหมื่นแปดแล้วนะครับ แต่ว่าเลือดอาจจะเหลือลดลงนิดนึงเนาะ ถ้าอย่างนั้นโยมะ เฮ้ยเพื่อนเราขอยืมเลือดหน่อยจะได้ตีแรงๆนะครับผมจัดไปย้อนโลก เฮ้ยโจมตีใส่ตัวเองด้วย โดน skill ของเจ้าเจเปิลนะครับแหม่ ไร้กาจจริงๆนะครับผม โอเคครับ เฮ้ยใช้ skill นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ เอาย้อนโลกอีกทีไหมย้อนโลกอีกทีแล้วกันพลังงานยังเหลือ จัดไป ฮึบเก็บมิโลไปแล้วนะครับ อืม โอ้ ฝั่งนู้น stack ดาบชูล่าเริ่มเยอะนะฮะ งั้นขอล่องหนใส่เจ้าโยมะนิดนึงนะฮะ เขาอาจจะพลิกมาชนะเราก็ได้นะครับ ปึ๊บ เพราะว่าชูล่าก็ตัวพลิกเกมนะครับทุกคนโจมตีไปติดเลือดไหล จัดไป หมัดมังกรผงาดโลซาน อึ๊บ หวาดเสียวนะทุกคน หวาดเสียวชูล่าเขานี่แหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนั่นไงเก็บเราอีกนะฮะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องเก็บไปด้วยปึ๊บปึ๊บขอโล่โอเค ดีนะครับทุกคนที่เราเอาชูล่ามาแก้ทางชูล่าเขาด้วยนะครับ เอาละครับและนี่ก็คือทีมที่สองที่เราต้องมาเจอกันในคลิปนี้นะครับโอ้ฝั่งโน้นเขาเร่งความเร็วเจ้าอัตปูลอสมาคิดว่าจะมาใช้ skill ปั่นป่วนใส่เราก่อนนะครับอ่ะทีนี้เราจะ ใช้ skill นี้นะครับใส่อัตปูลอสไปก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็ทีมนู้นนะครับ คาดคะเนนะครับจากสายตาเนาะ อาจจะเป็นตัวที่บางนะครับผมไม่มีตัวถึกๆเหมือนทีมก่อนเนาะ มีโอกาสนะครับ เดี้ยงหมดทีมเนาะ ลองดูว่าจะหมดทีมไหมนะครับ skill ย้อนโลกจัดไปโยมา อืมโอ้โห เฮ้ย โอ้ อะไรกันครับเนี่ยชิบหายแล้ว stack ดาบ เราโดนสวนนะครับเตรียมตัวโดนสวนไอพ่อหนุ่มไม่ใส่เสื้อชึบซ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 ึบอืมอืม โคตรจะโหดนะครับผมสำหรับเอลซิสนะครับแต่ว่าเพื่อนในทีมไปหมดแล้ว <laughs> เอลซิสอย่างนั้นเหรอต้องเจอ skill ปั่นป่วนนี่ ลุมไปเลยนะครับ โอกาสชนะตอนนี้ก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับผมเพราะว่าติดปั่นป่วนนะครับสับสนเนาะ เขาจะไม่โจมตีเรานะครับมีแต่เราโจมตีเนาะ Galaxian Explosion ความปั่นป่วนของกาแล็กซี่เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับโยมะ ไปก่อนเพื่อนเลยนะครับ โอเคครับทุกคนเป็นไงบ้างครับสำหรับทีมที่ผมเอามาฝากกันในวันนี้นะครับผมเป็นการจัดทีมเอาโยมะลองไปเล่นเนาะจริงๆมันจัดทีมได้เยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าทีมนี้เนี่ยมันก็จะเน้นให้โยมะตีแรงตีเร็วขึ้นนะครับผมอ่ะแต่ว่าทุกคนจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าให้ระวังเมียคืออะไรนะครับผมเมียก็คือเจ้าพวกตัวนั้นนะครับ แม่ฮูกนะครับผมพาทิต้านะครับเขามี skill สะท้อน damage นะครับทุกคนหรือตัวอื่นๆที่สะท้อน damage ได้อะโยมะก็ต้องระวังนะครับผมเพราะว่าตีแรงไงตีหมูด้วยถ้าเจอสะท้อน damage มานิดเดียวเนาะก็เตรียมตัวตายเลยนะครับถ้าจะจัดทีมให้แบบแข็งแกร่งหรือว่า play safe กว่านี้หาตัวป้องกัน damage ให้โยมะด้วยนะครับผมอย่างโล่ชิออนหรือไม่ก็โซ่ของก็อดคอร์สอันเดอร์เวด้าชุนอะไรพวกนี้นะครับหรือว่า หา ตัวที่เพิ่มความถึกให้กับทีมอีกนะครับผมสำหรับใครที่มี combo นะครับที่จะเอามา combo กับเจ้าโยมะเนี่ย combo ใหม่ๆ combo มันๆ combo เด็ดๆนะครับลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผม เราอาจจะได้เก็บไปเล่นบ้างนะครับก็ถ้าว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด support เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ